Held down like a paperweight. She just wanna come around, but I made a way. Want my money, need it now.
โอ้ย10-0
เออ
ผมไปได้มึง
โอ้โหไอ้เหี้ยสภาพเหอะ
เนี่ยควายสวะชิบหายเลย
อุ้ยอุ้ย
ผู้หญิงแท้เรียกกูชะนีโอ้
โอ้โห ไฮด้ามันจะเอาอะไรไปสู้เขาลำพังแม่งยังขอทานอยู่เลยไฮด้าไอ้เหี้ย
มีก้อนหินให้ผมยืมสักก้อนวะเอามาทุบโทรศัพท์สัก
พี่เอ้ย
10-0
10-0นี่เหี้ยสภาพ
เก่งแต่เติมไอ้เหี้ยร้อยลองร้อย
เอาแล้วมันมัวบ้านกันแล้วพี่เหี้ยเอ้ย
พูดเหี้ยเจ้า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 
จุดกูนัวไม้ด้วยอะดิบ้าบ้า
เติมมึงไม่มีปัญญาเติมไปร้องเขาอย่าพูดไอ้อายเขา
เหี้ยจริงจริงไอ้สัตว์
อายเขาจริงไอ้เหี้ยไม่ได้เข้าข้างนะเว้ย
ก็จริงอยู่ไอ้เหี้ยมันเอาอะไรไปสู้ก่อนวะพี่ผมถามจริงอะ ถึงแก๊งเขาจะขี้ร้องไปไหนก็เถอะ
นั่น มันอุ้มกู
ไม่เกี่ยวนะพี่เหี้ยมึงโดนแน่สัตว์ ไอ้เหี้ยมันอุ้มกู
เร็วขึ้นมา
เหี้ยมันจะอุ้มกูไปไหนเนี่ยเฮ้ย เหี้ยบอกขึ้นมามึงจะอุ้มกูไปไหนเนี่ย เอาเลยเอาเลยมันจะเล่นกูแล้วพี่ ช่วยกูด้วยลูกกูมันจะเล่นกูแล้ว
ขอกูได้เป็น14ก่อนเถอะ
มี12ว่าพี่ก็ไหวนะ
ไม่สะใจไงเดี๋ยวเด็กมันไม่ร้องไอ้เหี้ยเอาให้มันร้องเด็ก
อ๋อเดี๋ยวเด็กมันไม่ร้องใช่ไหมเอาแบบเอาให้มันแบบโดนแบบ ขาแข็ง damage ก็แรงอย่างงี้ปะเอาอย่างงี้ปะ
เออเอามาเลยร้องหมดไอ้เหี้ยมัดลอยมัดลอยเลยมัน
แบบตีลมตีลมอะไรเงี้ยแล้วลูกกูจะลากกูไปไหนเนี่ย
พวกมึงไปไหนกันหมดเนี่ย
ไปไหนอะกูโดนลากมาไหนก็ไม่รู้ไหนเหี้ย เฮ้ยกูด้วยกูโดนอุ้ม อีช่วยกูด้วย
ทีเดียวกูบักเลย
กูโดนคิงคองอุ้ม เอาชัดนี่ชัดนี่ มาตรงมาต่อยก็ คาตานะสวนสักทีหรอก ไอ้สัตว์
เงินเอาตรงนี้หรือว่าไปเอาสภาครับพี่ละ
นี่
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่สนามบินไงพี่
ยังไม่ไปอีก
พี่บอกแล้วอย่าตีพี่บอกแล้วจะกอดก็กอดดีๆอย่ามาตรงมาต่อยเฮีย
ไออาร์เธอร์เปล่าวะ เฮ้ยมึงตีบีชาร์กเลยเหรอ
คาตานะสับเลยเมื่อกี้
ขออนุญาตถามนะครับ ถ้าสมมติว่า ยุบสมมตินะถ้าว่ายุบวันนี้แต่ว่าหัวแก๊งไม่มาเอ้ยไม่มามันจะได้ไหมครับ เพราะหัวแก๊งแบตเหลือหนึ่งครับ
เอ้ยมันอยู่แก๊งเลยเหรอ
เออ
ให้ได้นะ ตียุบเลยเหรอ อุ้ยอย่างนี้เราก็ไม่ได้สนุกแล้วดิพี่เอ้ยโถ
เออเถอะ
เฮ้ยเราจะตีกับใครอะทีเนี้ยเราอะ
มีใครให้ตีบ้างเหอะไอ้สัตว์
เบบี้ชาร์กไง
หนูครับดีไหมดีไหมครับ
เอาอะไรไปสู้
ฮะเอาคุย
เอาอะไรไปสู้เออ เอาวะ
ไอ้แกงนู้นมันยุบไปเราไม่ใช่เหรอพี่อันนี้แกงยิงไหม
เออถ้าสมมตินะถ้าสมมติว่าแบบว่าจะยุบแต่ว่า
นี่ไง
หัวแก๊งไม่มาได้ไหม
แก๊งโรเจอร์เออ
อ๋อเออ ทำไมอะพี่
มันยุบไปแล้วเหรอ
ยุบแล้วโรเจอร์มันยุบตั้งนานแล้วโดนเบบี้ชาร์กตีไง
โอ้ย คนแม่งก็ของเยอะเลยสู้วิชาไม่ได้เลยเหรอ
อ๋อเฮียไปสู้เขาไอ้เฮีย คนงูควายอย่างมันน่ะ
ปกป้องกันอย่างดีไอ้ที่
ทำทรงมีปากมีเสียงไงเฮียคุย ทรงมีปากมีเสียงแต่สู้ใครไม่ได้เฮียกดได้แค่แกงเล็กอะไอ้เฮียโรเจอร์อะ พอเจอของแท้อะไม่รู้อะไปไหนต่อ
ใน skin นี้นี่น้องให้มายังไม่ได้ใช้เลยนะ
เฮีย เอ้ย skin นี้นี่โอ้โหตั้งนานแล้วนะ
นานเลยที่ยังไม่ได้ขาย
เฮีย
จะให้กูขายปะล่ะ
ขายแบบเฮียอะไรสัตว์
พี่บอกว่าอย่าต่อยครับน้อง
อ๋อ
ถ้าน้องต่อยอะน้องจะโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูจะตาย
น้องจะโดน
เฮีย
น้องต่อยแล้วน้องจะโดนน้องเปิดผมน้องจะ
เฮีย
เปิดผมก่อนครับเนี่ย
เฮีย damage 12คุย โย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 เฮียกูโดนเปิดกูโดนเปิด ซิกแซกก่อนซิกแซกก่อน
อีกแต่ขี้อะไรครับน้อง
ไอ้สัตว์
กูจะเอามึงตายไอ้เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ตายกูไม่หยุดอ่ะ ไอ้สัตว์มึงเปิดกูใช่ไหม เหี้ย
เฮีย
เหี้ยกับโดน
เฮ้ย
มึงจะไปไหน
หวย
เหี้ยมึงเข้าใจเอ้ย
ได้งอกได้สัตว์เจอกูเฮียงอก